กินนมแล้วนะคะ กินนมแล้วนะคะ นี่จะหม่ำนมแล้วนะคะ หม่ำ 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 หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ อะไรนะ ละเวง อ๋อ ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ อายุกี่ขวบคะ อะไรนะ 6 ขวบ ไม่ใช่ นี่ ไม่ใช่นี่เหรอ อันนี้อะไร หนึ่ง สอง สาม 3 ขวบค่ะ เฮ้ย
3 ขวบค่ะ
เออ ไปพาน้องไปเข้าเด้งดึง เด้งดึงเร็วๆ <laughs> เอ้า ไม่มีคนมีแต่พระ แล้วพระไม่ใช่คนเหรอ
ไปเวียนเทียนกัน จ้ะ บอกกับน้อง เดี๋ยวพี่มา
เวียนเทียนแล้วเหรอคะ
อย่าไปทำเขา อย่าทำเขา เดี๋ยวเขากลัวตัวสั่นนะ
เอาปลาที่วัดมาฝากน้องใบข้าวด้วยนะ
อะไรอ่ะ
ปลา ปลา ค่ะ ปลา
พรุ่งนี้พาน้องไปให้อาหารปลา
เฮ็ดอีหยังล่ะนี่แม่ ได้ เข้าไปนี่ปะละแม่ บ่สนใจ บ่สนใจดอก ว่าแต่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เพิ่นเนี่ยนะ ยินบ่ลุงพันธุ์เว้าอีหยังวะ สิไปพังมันเฮ็ดหยัง ฮะ ลูกจะไปพังมันเฮ็ดหยัง เอาไว้ใส่ผัก ล้างผัก ล้างหญ้า แตกแล้วพุ้น อีหยัง สิเอาอีหยังเว้าติล่ะ ฮะ เว้าติล่ะ เป็นคนเว้าเป็นอยู่ตั๋ว มาแอะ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 อีหยัง เออ ยายบอกว่าจั่งใด สิ 2 ขวบแล้ว ออกนมได้แล้ว ยายว่า อีพ่อเฮ็ดหยัง วันหยุดอีพ่อนี่มีความสุขขนาดเลยเนาะ กินอิ่มแล้วก็นอนเล่นเกม โอ้ เวียกเฮือนก็บ่เฮ็ด โอ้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  ยืนให้มันเทียงๆมันแหละแม่เออเตะมัน ตุ๊บเออโอ้ ตุ๊บเออ โอ้ ตุ๊บ เตะมันเตะละลูกเอา อู้ นั่งบ่ถึง เอิ้นพ่อเล่นน้ำน้องติล่ะ เร็วๆ กินนมแล้วนะคะ จะกินนมแล้วค่ะ หนูจะหม่ำนมแล้วนะคะ มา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  เอากินเร็วๆเร็วๆเร็วๆ เหนียวแหะโตจะได้อาบน้ำ มึงจะไปเปิดนมแม่ไหมล่ะ หนูจะ2 ขวบแล้วค่ะแต่หนูก็ไม่เลิกกินนมสักที แม่จะให้อีหลากินจนเผาอีหลาไม่อยากกินแล้วนะลูก ห่วยรถตำรวจมาจับไผเลยอีหลา เอ้า จอดแล้วนี่ยายพันธุ์เบิ่งดูล่ะ บ่ต้องเฮ็ดดอกคุณเดี๋ยวข่อยเฮ็ดเองลูกน้ำไปแล้ว น้องออกมาไหม ฮะ อืม มักเธอได้ก็เครื่องครัวเพิ่นน่ะนะ เอาไปล้างมือไหม
โอ้โห มันแบบมันจันทร์อังคาร พุธหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์ให้มันกว้างหน่อยได้ไหมมันกระโดดยาก กระโดดยากเอากว้างๆหน่อยเจกว้างๆหน่อย กว้างๆหน่อยต้องทำอย่างเงี้ย จับเด็กฉีกขา หนึ่งสอง อุ้ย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  อุ้ยขอโทษนะ โดนหัวน้องแป๊ะ ไฟน็อตแป้ง เจนดี้มานี่แล้ว เจนดี้
ใครพูดไม่เพราะนะภัยจะเอาหนังยางดีดปากซะ
เนี่ยพี่กระต่ายเอาอันเนี้ย
ห้ามพูดไม่เพราะตอนที่น้องไปเข้าอยู่ตรงนี้นะ
เอาใคร
อย่ามีคำว่า วรนุชเกิดขึ้นเด็ดขาด
ซินดี้มานี่หน่อยมาหาพี่หน่อยเร็วๆอยากอุ้มอ่ะ
อีชิน ซินดี้อุ้มมันได้ พี่ชินไม่ได้มา พี่ชิน
รอด้วยอ่ะ อุ้มข้างหน้าแล้วกลัวมันกัด บ้านแล้ว
หนูเป็นลูกที่แสนดีของแม่ค่ะ
กลับบ้านแล้วนะบ๊ายบาย มันทำอะไรนะ เล่นกันเดี๋ยวนี้บ๊ายบาย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยพี่ขอโทษค่ะ
เอาเลิกเล่นแล้วเหรอหนังยางอ่ะ
แตงโม หนูอยากเล่นนะแต่เขาไม่เอาอันนี้กลับเหรอสเก็ตบอร์ด เล่นเตะบอลกันไป ได้อุ้มน้องแล้ว
หวยอะไรหวยไทยใช่ไหม
พี่คนเล็กบอกเลยว่าบ๊ายบายแตงโม พี่คนนั้นหนึ่งพี่เขาอยากเอาพี่เขายืมไปเล่นเออสเก็ตบอร์ดอ่ะ พี่คนไหนยืมเล่น พี่คนโต คนนี้เหรอ
หยุดไม่ได้หรอกงวดนี้ ใช่งวดนี้หนูก็ตั้งใจมา <laughs> เอ้ยแต่งวดที่แล้วหนูไม่ได้ซื้อนะเนาะ หนูซื้องวดก่อนโน้นกับป้าจอยอ่ะ
จุบน้องไง ตัวเล็กก่อน
841รู้ไหมหวยออมสินออกอะไร
ออกอะไร
นั่นไง
381
มัน
เย้
เหรอ
มันอยู่ตรงนู้นหรอกได้
มันออก 381 เราซื้อ 841
ไปเล่น อันพี่ขอเล่นนะ
เราซื้อ 841น่ะ
มาเล่นกัน เบิร์น แต่หนูจะกลับ6 โมงกว่านะ
แม่จะไม่ตามเหรอ
ไปเล่นขอเล่นแม่หนูออกไปโลตัส
จะกลับดึกเหรอ
ชินดี้จ๋า ไปข้าว
<laughs> ฉันมีความสุขกับการได้เล่นกับพี่
รองเท้าใครเนี่ย
รองเท้าพี่ทิมหรือเปล่ารองเท้าใครรองเท้าแพนด้าเหรอ
จินดี้ขออุ้มหน่อย
ข้าวเธออย่าไปกวนพี่สิ
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอุ้ย ถ้าอุ้มแล้วมันร้อง พี่ขอได้ไหมคะอุ้ยตึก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  โอฟี่นะนี่
สนุกไหมพี่ทิม
เอา
เอาไปเลยเออ
มันเลียเขา
วันนี้ไปว่ายน้ำกันสนุกป่ะเด็กๆทำไมอ่ะหนูไม่ได้ใส่ไอ้ห่วงเหรอหนูไม่ได้ใส่
สนุกมากแต่หนูเกือบจม
ชูชีพเหรอ เออ
น้ำมันลึกมากมันมิดหัวหนูเลย
ก็แม่บอกแล้วว่าน้ำมันลึก
หนูต้องเจาะหนูต้องเล่นที่ไหนมาเกาะขอบสระ
เสียค่าเข้าสระเปล่า
หนูช่วยมันเสีย50 บาท
50 บาทเลยเหรอ
น้ำมันจะค่อยๆลึกลงลึกลง
อุ้ย มันไม่ มันจะมีแบบมันจะมีสระเล็กกับสระใหญ่สระเล็กมันประมาณ
อุ้ย แล้วพ่อหนูช่วยมันใช่ไหมมันก็ด่าหนู
เหรอ <laughs>
ก็เองไปจักรจี้เขาอ่ะมันยิ่งจม
ไม่ได้จับ
เราไม่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยเหรอ
มี
มีแต่เขาไม่ดูแล
อ้าว
เขาไปทำ
สระไหนเนี่ย เสียค่าเข้าตั้ง50 บาทเลยไม่มีผู้ใหญ่ดูแลเนี่ยนะ
ไม่เขามีแต่ว่าเขาไม่เห็นอ่ะ
อ้าว
เขาไม่ดูอ่ะเขาไม่นั่งเล่นโทรศัพท์ ป้าคนนั้นอ่ะ
อ้าวรองเท้าใคร
แล้ววันหลังไม่ให้ไปแล้วถ้าอย่างนั้น
คราวหน้าไม่ต้องไปเล่นแล้วนะถ้าเป็นแบบเนี้ยอันตรายนะ
ไปเล่น
ทำไมเธอเป็นอะไรกับรองเท้าเนี่ย
มันชอบอะไรนักหนารองเท้าดำๆเนี่ย เห็นไม่ได้รองเท้าป้าจอยเดี๋ยว
รองเท้าใครอ่ะ
รองเท้าประจอย
เป็นอะไรนะ ออกไปแล้ว
อุ้ยตกใจหมดเลย โอ้น้อง
<laughs> เออฉันมีความสุขเออฉันมีความสุข
อุ้ยน้องมันให้ปักหนู
เออฉันมีความสุขกับการที่ได้อยู่วงล้อมพวกพี่ๆทั้งหลาย <laughs>
รองเท้าดำคิรีป้าจอยออกไป ดำๆน่ะ
จินนี่บอกไม่ข้าวนั่งไม่ดีเลย
ไม่เข้ามาเบียดพี่ทำไมเนี่ย แบบจี้ฉันใครเอามาเนี่ย จิ้มจิ้ม จิ้มจิ้มจิ้ม
อุ้ยฟินจังเลย
ก้าวไปไหนวันนี้ก้าวเย็บก้าว
จิ้มจิ้มจิ้ม
ซินดี้มีความสุขมากที่เด็กล้อมโลก มันอาบน้ำแล้วเนี่ยวันเนี้ย
โอ้ยจริงเหรอก็ว่าคนลุกจัง
ปากมันเหม็นเหรอ หมาเหรอ
อาหารเม็ด
เลยนะแพนด้า
โอ๊ย
มันไม่กัดนะ
ไม่กัดตัวนี้มันไม่กัด
มันกัดไม่เป็น โอ้ไม่นะ